ระวังตัวเอาไว้พวกที่ใช้ chat gpt
ระวังอะไรอ่ะก็แค่ทำท่ามันไปไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย
ไม่ใช่ว่ามันน่ากลัวนะ แต่ถ้าไม่ระวังอ่ะเดี๋ยวพลาดมาจะหาว่าไม่เตือน
ขนาดนั้นเลยเหรองั้นบอกมาดิว่าต้องระวังอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยห้ามใส่ข้อมูลส่วนตัว เช่น รหัสผ่านบัตรประชาชนหรือข้อมูลสำคัญนะ ถึง chat gpt อ่ะจะไม่เก็บข้อมูลระยะยาว แต่การส่งผ่านอินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี ถ้าหลุดมาเนี่ยยุ่งเลย
งานเข้าแล้วเมื่อกี้เพิ่งพิมพ์ password ไปแต่ต้องรีบไปเปลี่ยน pass แล้ว
ข้อมูลบางอย่างอ่ะ chat gpt ก็ตอบผิดได้ เก่งแค่ไหนก็มั่วได้ เช็คดีๆนะ ก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ
ใช่เลยใช่เลยเมื่อวันก่อนนะถามมันเรื่องประวัติศาสตร์นะดันตอบว่าผิดซะงั้นเกือบเชื่อแล้วดีนะเช็คก่อน
สาม อย่าเอาไปใช้ทำเรื่องผิดจริยธรรม เช่นการหลอกคนเขียนข่าวปลอมนะ ไม่งั้นน่ะ งานเข้าชัวร์
อันนี้จริงเคยมีคนโดนทัวร์ลงนะเพราะว่าเขียนข่าวปลอมเนี่ยแหละ
สุดท้ายนะ อย่าคิดว่า chat gpt นะเป็นคน มันแค่ตอบตามข้อมูลที่ฝึกมา ไม่ได้